ว่าไงน้องๆเพิ่งหมดไปแค่ 7,000 แต่เราได้มาแสนเพชรละมีภาพ เอาล่ะกูเจอจุดบกพร่องแล้วทุกคนรีบโถมมาลานหุ่นยนต์ด่วน สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยรู้ยังเฮ้ยเอาอะไร เอาอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทยฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหนจะกินเป็นเดียวๆกินแบบท็อปปิ้งหรือกินกับอะไรก็อร่อยจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน 25 บาทเท่านั้นอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อน OPHTUS เอาอีกแล้ว ล่าสุดช่วงปารีสโอลิมปิก 2024 สนจะไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่หน้าหอไอเฟล OPHTUS จัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาเทควันโด มวย ยิงปืน และยังสนับสนุนน้อง ST เด็ก 12 ขวบที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ดจนนายกเรียกเข้าพบที่ทำเนียบ เดี๋ยว OPHTUS จะไปเชียร์นักกีฬาไทยติดขอบสนามที่ปารีส และพายูทูบเบอร์ไทยไปด้วย รอดู TikTok OPHTUS ไว้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel NAKLAS Life อย่างที่เรารู้กันนะครับ3 EP ที่แล้วเราได้ลุยอวกาศไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mission to the Moon ก็ไม่มีคำพูดครับนอกจากจะไว้อาลัยร่วมยินดีไปกับเขา ก็แค่ไม่ได้ไปกินชาบู 40 มื้อบวกบวกแค่นั้นเองคิดว่าถ้าจะไปกินตีน้อยนะ100 ครั้ง ตีน้อย100 ครั้ง ตีน้อย100 ครั้งไม่เป็นไร โอเค มานะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมจะมาให้พี่น้องๆนะครับหนูๆได้เข้าใจกันว่าการเล่นที่ดีเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราเติมเงินเข้าเกมไปเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นสายเติมนะผมไม่ได้ผ่านบล็อกขานะผมจะเติมผ่านร้านแล้วก็เติมผ่านตัว Official เท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ย100,000 point เนาะเราจะสามารถแลกเจ้าตัว point มาได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่1,250,000นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจ่ายกำไรคือต้องมากกว่า1,250,000แต่เท่าทุนหรือกลางๆพอได้ลุ้นเนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า1 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยถ้าเราออกตรงเนี้ย10 ครั้งเราคุ้มแต่ถ้าเราไม่ออก 10 ครั้งแย่นะครับแล้วมันจะมี2ของที่มีราคาอีก2ชิ้นนั่นคือตัวนี้อยู่ที่ 25,000นะครับในหน้านี้ 25,000 น่าสนใจอันนี้ 20,000 25,000 แสดงว่าในหน้านี้อันนี้มีราคาสุดนะครับถ้าในหน้านี้ขวามีราคาสุดนะครับขวานี้เท่าไหร่ 35,000 35,000 ก็มีราคาแล้วก็ตรงนี้ 130,000นะครับเราจะมาดูกันว่าใน 100,000 point นี้เราจะได้รับเท่าไหร่นะครับผมงั้นก็ขออนุญาตลุยกันเลยครับโบ๊ะ เราเริ่มที่149นะครับเราจะไปจบอยู่ที่49นะครับแล้วเราจะมานับเพชรกันนะทุกคน เบ้ง ไม่เอา เบ้งไม่เอาจะบอกนะว่าอ้าวขึ้นชั้นมันก็ไม่ โบ๊ะ โบ๊ะ by random no เล่นแบบมีสติรอบนี้ผมบอกเลยว่าลุยกิจกรรมแบบมีสติ จบ เอาตัวนี้เป็น35จดก่อนเลย เล่นแบบมีสติใครจะสติหลุดให้มันหลุดไปรอบนี้ผมจะมาแบบ มีสติใครไม่มีสติปล่อยมันพักไปครับไอ้พวกมันบ้า นี่ยังไม่ไปเลย 4,000 นะของดีต้องดูพี่คลิปนี้คุ้มๆ เอ้าไม่ธรรมดานะเนี่ย 4,000 ขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ย รับครับเฮ้ยมีภาพเขาสร้างมาให้เล่นแบบนี้ไอ้ฟุกมันไปดูโนมูลไปต่อครับ จบที่49นะภาพมันชัดมาก ภาพมันชัดอย่างกับผัดชา ว่าไงน้องๆเพิ่งหมดไปแค่ 7,000 แต่เราได้มา100,000 เพชรละมีภาพ ขอหน่อย ขวารอบนี้ เอาแล้วมัน to the moon นะดิอย่าบังคับอย่าบังคับผมไม่อยากได้เอฟเฟกเตอร์บวก12อย่าก็ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ยบอกรับ ดูสิคุ้มหรือเปล่า อุ้ย 25,000 เอา เชียเพิ่งหมดไปหมื่นเดียวกูเล่นแบบหวานโบ้มาตั้งนานถ้านี้เราได้ 20,000 แต่นี้เราได้ 25,000 เรามาลุ้น 35,000 บนนี้คุ้มกว่าเอา เพราะว่าถ้าขึ้นไปอีกก็เราต้องจ่าย ได้ลุ้นอีกที โอ้ไฮไม่คุ้ม อันนี้ขาดทุนละโลนี้ขาดทุนละ โอ้ยชิบหายโดนเล่นละ ลุยต่อ เขาเล่นกันแบบอย่างนี้กิจกรรมอะ ไอจานพวกมันร้อน จริงๆผมอยากผมได้ตอนเนี้ยยังเหลืออีกโหเยอะมากเลยอะ 80,000 น่ะผมว่าเราถึงล้านแน่ๆผมก็กำลังอยากจะลองเสี่ยงเอา 130,000 ดู สัก2 ครั้ง โอ้โหเราโดนหนักนะเนี่ย มันเรียนรู้อ่ะลองนะจริงๆเรา 35,000 ก็อยู่ตัวนะไป โอเคเราจะขึ้น1,300เพื่อครั้งเดียวตลอด โอเคเราจะขึ้นครั้งเดียวตลอดตอนนี้พอลงมาเราจะโลภแค่ครั้งเดียวตอนนี้นะครับเราเสียไปทั้งหมด40ที่อาจจะเกือบคุ้มแต่ไม่คุ้มเว้ยอยู่ที่ว่าเราจะโลภไหม ให้จิตใจมันพองโต ให้มันได้ลุ้นได้ลั่นได้ฟันได้เฟือง ได้เฟืองได้ฟ้าโอ้ย เฮ้ยมันเริ่มแล้วเว้ย เอ้ยมันเริ่มอ่านทาง มันบอกไอ้นี่แม่งไม่น่าจะ to the moon แล้วว่ะ50,000คุ้มนะแต่รอบนี้เราเจ็บหนักอยู่รับไปก่อน รอบนี้เราเจ็บหนักวนบ่อยวนบ่อย อ่ะ กูเริ่มสนใจปุ่มข้ามแล้ววะ เอา อะไรวะ วาวก็ได้ ต่อครับ ต่อครับ อุ้ย มาดีรอบนี้ขึ้นโคตรไว โอ้โหลด2ขั้น โอ้โหอันนี้ผมว่ามั่วละ รับก่อนแล้วกัน <laughs> เอ้าแล้วทำไมได้ 20,000 อ่ะเมื่อกี้ 35,000 พอไอ้ระบบข้ามแม่งไม่ไหววะว่าแม่งหลอน เฮ้ยแต่ตานี้วนบ่อยนะตานี้35ต้องเอาละวนบ่อยเกิน เฮียเราไปโดนระบบข้ามมา10,000 กว่า 20,000 งงๆแบบกงใจจอยอะไรกัน โอ้เอาเราหนักเลย โอ้แล้วรอบนี้แม่งเอาเราหนักเลย 20,000 ตัดเคสไปก่อน อุ้ยใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน ชิบหายละไม่ได้ละไม่ได้ละเราต้องเสี่ยง 130,000 แล้ววะ ไม่ได้เราต้องเสี่ยง 130,000 แล้วครับทางนี้เพชรมาไวมาก เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า ถังน้ำมันเรารั่ว ไม่ได้ละ35เราไม่เติบแน่เราไม่เติบโตแน่35อย่างที่เราคุยกัน เอา35เหมือนเดิมมาละเอา35เหมือนเดิมมาเอา เอ้ยกูพยายามเล่นให้คุ้มที่สุดแล้วนะเว้ย อย่าทำร้ายกูทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างนี้ดิน้อง อภัยพี่ด้วยดิน้อง เอ้า ไอ้เฮ้ย <laughs> เอ้าช่างแม่งรับไม่ทัน เฮียมีกลิ่นแล้ววะ เฮ้ย กูจะเอาหินยาก500ก้อนไปทำอะไรหรู อ่ะลุ้นหนึ่งครั้ง ขอบคุณมากครับ Damn แล้วเรามาเลยดิก้าวผ่านดิ แล้วเราก้าวผ่านดิ machine 100,000เองเหรอ กูควรดีใจไหมเนี่ยอาซา machine รับดิรออะไรอ่ะ อาบูชเนี่ยค่ารีกระดานบวก90นี่กระดานหุ่นยนต์เนี่ยของจริงไงเหี้ย นี่ไงเหี้ยกระดานหุ่นยนต์นี่สัตว์เอาล่ะกูเจอล่ะกูเจอจุดบกพร่องแล้วทุกคนรีบโถมกระดานหุ่นยนต์ด่วนของดี นิ่งไว้ ไอ้สัตว์ชกแม่งเลยได้ไหม อุตส่าห์อยู่ที่ไบแอมไม่มีใครนิ่ง เฮ้ยเจอบล็อกเคนแล้วเว้ยบล็อกเคนแล้วเว้ยเฮ้ยพวกเราบล็อกเคนแล้วเว้ยโถมเลยโถมเลย ตอนนี้ไอ้เหี้ยแม่งไม่ซิ่งก็ซีแล้วว่ะไป <laughs> ไม่มีคุมงบเหี้ยงสิ้น ไม่ซิ่งก็ซีขออีกที นี่เอ้าไอ้เหี้ย 35,000 ไปอีกที พอ <laughs> ใครจะรีหากระดานหุ่นยนต์ก็เรื่องของมึงอะกูไม่รีแล้ว เหี้ยกระดานนี่ เนี่ยเหมือนมึงได้หุ่นยนต์เลยเว้ยมึงได้เนี่ย กู11,000อยู่เว้ยไงลุ้นเว้ย กระดานหุ่นยนต์ กระดานหลัง หลังออกโตพุส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดตลกอะน้อง เฮ้ย แม่ หลังออกโตพุสนี่แหละที่กูโดนมารอบที่แล้วอะ โอ้ชัดเลยหลังออกโตพุสแม่งของจริงว่ะ สักทีดิ แม่งอิสราเอล Come on man เฮียหมดละรอบนี้รอบท้ายว่ะ เลี้ยงเทคโซไซตี้ป่ะออกไฮไลท์บน ตึ้ม แล้วไม่ออก 35,000 ให้กูด้วยนะ ใจแม่งโคตรเยี่ยมเลย โอ้โห ต้องรับแล้วครับถ้าว่าตามกฎเกณฑ์ของเราเพราะว่าหมดพอดีละ ไอ้เหี้ยกิจนี้กูพยายามแล้วว่ะมึงคูณดูหมดกูหมดไปกี่บาททุก1แต้มเท่ากับ5บาท ผมพยายามแล้วว่ะพี่ชาย เอาเป็นว่า เอาละครับผมถ้าพี่ๆชอบนะครับ stream สดในครั้งนี้นะครับผม live stream ในครั้งนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะกด ไลค์กดแชร์กันได้นะครับหรือว่ากดติดตามนะจะได้ไม่พลาดการ stream สดในครั้งต่อๆไปนะครับผมและสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับคาบาวมาก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ